มีตังค์ซื้อกุญแจไหม
มีกุญแจด่านไฟกล่องทองไม่มีกล่องทอง
คือเรามีกล่องทองด่านหิมะแคสเหลือ40ขอบคุณเนี่ยคนตีนานกว่าจะพัง ให้บอสตีทีเดียวตุ้ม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 พังเลย นี่เจอนาเตะนาโอโตะหน่อยนี่นาเตะนาโอโตะรู้ป่ะ เหมือนเราแค้นกล่องไงไม่รู้แบบกระทืบมัน
<laughs>
พังเลย
Nothing
นี่นะ
อือ
ยา
รู้แล้วไปทำอะไรมามันวางกับระเบิด
เฮ้ย
แหวะ ยิงจรวดมาเพื่อน ผมนี่วิ่งเอื้อ ต้องแก้อะไรครับผมนี่กันได้เป็นไง
ไปเลยอ่ะ ได้
นั่นแหละค้างมันไว้พวก
ฮะ
ได้
ผมนี่นาเตะนาโอโตะเลย
อะไรอะไร
เอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงจุดเกิดมันเอ้ยไม่
เออ
มันวางระเบิดยักษ์ ไม่เป็นไรผมคือนาเตะนาโอโตะ อยู่เนาะ
ได้
อ่ะตีมันลุม
<laughs>
ไม่ตกเสียใจด้วย
ได้
<laughs> ไม่ตกเสียใจด้วย <laughs> อะไรระเบิดอัดหน้า <laughs> รู้จักคำไหมนาเตะนาโอโตะ ตื้อตื้อตื้อ
ตึ๊บตึ๊บตื้อ
เอ้ยระเบิด
อือ
ระเบิดรุนแรงด้วยนะ กู้ระเบิด
กู้ระเบิด
ดอกเบี้ยร้อยละยี่อุ้ยเดี๋ยววิ่งมาเล่น
อุ้ ย จับมันไว้นั่นแหละ
<laughs> ดีมากคุณนั่นแหละ
นักเวทบอลอะ
มานี่บอกโอ้ยโอ้ย โดนระเบิดเอ้ยเกือบทำให้มันตกน้ำได้แล้วมา ไอ้ปล่อยปล่อย
เอ้ย อะไรมันไหลไม่เคยนั่ง
เป็นไงครับนาเตะนา
You feel the rush. Breathing in a new high. Leave yourself behind. Fall for you, be someone else tonight. Step into your light.